สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเนทก็พามาเยี่ยมชมโชว์รูม Cibes Lift นะคะ สาขาที่กรุงเทพนะคะ อยู่ตรงถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูกันนะคะว่าที่โชว์รูมของเรามีลิฟต์รุ่นไหนอะไรยังไงให้ดูบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือโชว์รูมของเรานะคะ ภายในโชว์รูมของเรานะคะ ก็จะมีตัวอย่างลิฟต์นะคะ ให้ลูกค้าได้ลองใช้งานจริงว่าการใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รวมถึงเรายังมีตัวอย่างของ material sample ต่างๆ ให้ลูกค้าได้ลองดูดีไซน์ค่ะ อย่างเช่น ตัวอย่างตู้นี้ก็จะเป็นแผง control ที่เป็น back panel ซึ่งเป็นดีไซน์ของตัวห้องลิฟต์หรือตู้ลิฟต์นะคะ ลูกค้าสามารถมาดูของจริง แล้วก็สัมผัส texture จริง ๆ ได้ว่าแต่ละดีไซน์อะค่ะจะเป็นอย่างไรบ้าง ต่อไปเราจะมาลองใช้ลิฟต์กันนะคะว่าลิฟต์ของเราอะค่ะใช้งานยังไง แล้วก็มี option อะไรบ้าง วันนี้เนี่ยค่ะหลักๆเลยจะมานำเสนอ แนะนำให้ลูกค้านะคะได้รู้จักว่า option เสริมของลิฟต์มีอะไรบ้าง จุดแรกเลยเริ่มตั้งแต่หน้าประตูเลยนะคะ หน้าประตูเนี่ยเรามีฟังก์ชันที่เรียกว่า Child Lock สำหรับบ้านลูกค้าที่มีเด็กเล็กนะคะป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยเล่นลิฟต์หรือใช้ลิฟต์ตามลำพังสามารถเพิ่มฟังก์ชันนี้ได้นะคะ แล้วก็2เนี่ยตัวที่ปุ่มกดเรียกลิฟต์ของเรานะคะ มันจะมีตัวเลขบอกชั้นบอกสถานะของลิฟต์ว่าตอนนี้ลิฟต์จอดอยู่ที่ชั้นไหน แล้วก็สถานะของลิฟต์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเผื่อในกรณีที่เกิดลิฟต์ขัดข้อง เราจะสามารถรู้ error ได้ทันทีเลยค่ะ ในลิฟต์นะคะมีฟังก์ชัน safety นะคะของลิฟต์เนี่ยเป็นพื้นฐานเนี่ยอยู่ถึง 3 จุดด้วยกันนะคะ จุดแรกก็คือที่ขอบรอบๆ ที่เราเห็นเป็นไฟนะคะ จุดที่ 2 ก็คือที่บาร์ของแผง control และจุดที่ 3 ก็คือ emergency ปุ่มสีแดง
ก็เดี๋ยวเราจะมาลองสาธิต safety นะคะ ที่เมื่อสักครู่เนี่ยได้บอกไปว่า 3 จุดเนี่ยฟังก์ชันเขาเป็นยังไงบ้าง จุดแรกนะคะ บาร์ตรงนี้กดทันทีปุ๊บเพื่อหยุดฉุกเฉิน นะคะ ซึ่งทุกครั้งที่ลิฟต์หยุดหน้าจอก็จะบอกว่า stop by safety เราสามารถกดปุ่มชั้น ลิฟต์ทำงานต่อปกติได้เลยค่ะ จุดที่ 2 นะคะก็คือที่รอบๆนะคะ ที่เราเห็นเป็นไฟขอบไฟนี้เป็น safety นะคะ เมื่อเกิดเหตุขัดข้อง ลิฟต์จะหยุดทันที นะคะนับเลย จุดสุดท้ายค่ะ emergency กดเลยนะคะ หยุดทันที ซึ่งอันนี้เป็นปุ่ม safety function ที่สำคัญและจำเป็นมาก ๆ ในกรณีที่บ้านที่มีผู้ป่วยหรือเด็กหรือผู้สูงอายุนะคะ ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินต้องหยุดลิฟต์ได้ทันทีแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถคลายล็อก โดยการกดปุ่มซ้ำเดิมนะคะ สวิตช์ก็จะคลายลิฟต์จะสามารถกลับมาทำงานได้ปกติเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะมาลองลิฟต์นะคะ สามารถนัดหมายตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าผ่านไปผ่านมาแล้วสะดวกพอดีก็แวะมาได้เลยนะคะ โชว์รูมของเรามีคนอยู่ตลอดค่ะ แล้วพบกันค่ะ